นี่ จับไหม สุดจริงๆเกิดมาในชีวิตไม่เคยทำอย่างนี้เลย โอ้เนาะ ตรงนี้เหมือนงูขดเลย เหมือนกับพญานาคสององค์แล้วแต่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะฮะอันนี้อาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็ได้ แต่คุณดูเกล็ดสิฮะ และนี่ครับคือจุดไฮไลท์ของเราในวันนี้เพิ่งค้นพบ พวกเราคงเป็นรายการแรกที่จะถึงถ้ำนาคาจริงๆ